โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นปราสาทเดลโลนนะก็บอกก่อนว่าปราสาทเดลโลนเนี่ยนี่ผมทำเป็นคลิปใหม่ขึ้นมานะเพราะว่ามันมีตัวด้านเข้ามาใหม่นะแล้วก็ ทีมเนี่ยมันจะทำคะแนนได้มากขึ้นนะผมคิดว่ามันหลุด skill ไม่เหมือนเดิมแล้วก็เลยคิดว่าเอามาทำคลิปใหม่ให้เลยดีกว่านะก็มาดูกัน ก่อนนะว่ามีอะไรต้องฝังต้องมีก่อนด้านนะ คือไลอันนะ คุณต้องกด skill หนึ่ง up skill หนึ่งนะ up skill หนึ่งเรียบร้อยแล้วถึงมันจะใช้ได้นะในการของเดลโลนที่ไม่มีปัญหา ฉะนั้นในการรีคะแนนเนี่ยมันจะง่ายนะใช่ไหม ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็ใส่ของตามไม่ต้องใส่จีนก็มาเคลียร์ wave ก็ได้นะทากะก็ใส่ของเป็นของ damage ลีน่าก็เป็นของเลือดเหมือนเดิมนะ หรือถ้าใครไม่มีลีน่าเป็นลาเชลก็ได้แต่ว่าลาเชลจะยืนยากหน่อยนะบอกตัวว่าเดลโรนมันแรงนะ skill หมู่มัน จากงั้นแต่พอเวลตอนมัน turn 40 turn 50มันก็แรงนะ skill ก็เป็นตามนี้ครับเปิด skill ล่างก็อยู่บนแล้วก็พิสกิรับนะถ้าคุณใช้จินเคลียร์ wave นะก็เป็น sequence นี้เลยนะ ซึ่งแนะนำว่าทำจินเคลียร์ wave ไปเลยครับทำไม่ยากนะครับ up passive มันอะแล้วก็ใส่2 cri damage นะครับก็น่าจะพอแล้ว นะที่เห็นแล้วก็เคลียร์ได้มีปัญหานะ ก็ พอเปิดมาคุณต้องเอาบิสกิต buff นะครับแล้วก็เอาไลอันจิ้มนะเพราะว่า ต้องเอาที่ผมไม่ buff ลีน่าต่อก่อนเพราะว่าเดลโรนมัน จะสับหลังจาก skill นี้นะฉะนั้นอ่ะก็เพื่อความปลอดภัยอ่ะต้องเอาไลอันจิ้มก่อนเพราะไลอันจิ้มมันท้อนไง skill มันต้องมันเป็น skill ท้อนที่แบบมีกันความเสียหาย2 turn นะ เนี่ยมันจะสับเป็นศูนย์นะก็ไม่มีอะไรก็ เราก็จะรับลีน่าแล้วก็ skill ต่อเลย คือทากะ skill บนกับหน้า skill บนอ่ะ ของผมอ่ะความแรงมันจะใกล้เคียงกันเลยนะขนาดแบบ ทากะมัน C6 อ่ะ มันแรงนะของไลอันอ่ะ ก็เดี๋ยวผมมันใช่ผมจะอะไร ลีน่าอยู่นะผมจะไม่ทำ damage ต่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ รู้สึกเหมือนมันจะ Reaper ไอ้ที่นี้ก่อนไหมเดี๋ยวเอานี้ก่อน แล้วก็เอา ทำ damage หน่อยทำ damage หน่อย จะ heal ก็ได้นะผมคิดว่าผมเก็บ heal ไว้หน่อยดีกว่า ขอ heal ช้าหน่อย คุณดูเลือดดีๆว่าต้อง heal ไหม คือ ผม ที่ผม heal ไม่ได้ว่าคุณต้อง heal ตอนนี้นะคุณดูเลือดดีๆว่าต้อง heal ตอนไหนมันมีช่วง heal อยู่แล้ว พยายามหาช่วงแค่ก่อนนะ หรือถ้าไม่ heal ก็ถ้าเกิดลีน่าปลดตีธรรมดาแล้วมันก็จะ heal ให้ได้นะ
Rush me, it's gonna break!
Evil must pay a price. I'll turn you into swirling dust!
พอลีน่า buff ไปนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่จิ้ม เพราะว่ามันจะเนี่ย Reaper Review Yourself นะ เดี๋ยวผมจะเอาแล่นปักนะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามัน ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงแล้วผมก็จะฮิวไปก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวผมยืนไม่ไหว เก็บฮิวไว้ครับไม่ต้องรีบฮิวก็ได้ แล้วก็ผมเอา ทากะบนก่อนนะเพราะทากะบนมันแรงกว่า ก็จะได้ประมาณนี้พอดีนะ
Pain is only temporary.
เมื่อกี้เหมือนไม่ติดจุดอ่อนไปนะ
Your death is an inescapable fate. I'll peel the flesh from your bones!
ประมาณนี้ครับ มันจะได้ประมาณนี้แหละซึ่งมันถือว่าเยอะกว่าแต่ก่อนมากเลยอะ แต่ก่อนอะผมทำไม่เยอะขนาดนี้นะพอไลอันเข้ามาเรียกว่า พี่แกแรงมากแล้วก็ไลอันเนี่ย ใช้วันเจไปด้วยนะก็ถ้าใครยังไม่ทำนั่นก็ทำซะนะแล้วก็อย่าลืมกด skill หนึ่งมานะ มันใช้ได้ในวันเจฟนะด้วยนะไอไลอันเนี่ยมันแปะตาบอดได้นะ ถ้าเกิดคุณไปแปะตาบอดโดยที่คุณไม่มีกัน2 turn เนี่ยในวันเจฟคุณจะตัวแตกนะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ทีมประมาณนี้เลยนะครับทีมประมาณนี้ ก็ ถ้าไม่มีลีน่าเป็น ราเชลก็ได้เหมือนที่ผมบอกนะราเชลก็จะทำของง่ายกว่าแต่ปัญหาเป็นมันจะเป็นว่าถ้าเกิดใช้ราเชลมันจะยืนไม่รอดนะ ทีมตามนี้เลยครับอ่ะ ก็ถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้ครับ